ไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่คือกำลังจะใหม่ ก็มีส่วนเก่าๆมาผสมผสานกันมานะแต่ปลอดภัยนะเครื่องบิน แต่มันสำคัญที่นักบิน นักบินมีกี่คนสองคนใช่ไหม คนหนึ่งเป็นกัปตันใช่ไหมคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยนักบินใช่ไหมเพราะได้กัปตันกับผู้ช่วยคนไหนมันต้องเก่งกว่ากัน ฮะ ไอ้ผู้ช่วยเก่งกว่า กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคนแต่ถ้าผมแก้ได้ผมแก้ไปหมดแล้วนานแล้ว แต่ทั้งหมดวันนี้ผมต้องมาขอร้องพวกเราว่าต้องแก้กันด้วยความจริงใจต่อกันเข้าใจกันถ้าทุกคนบอกว่าไอ้นั่นก็นี่ไอ้นี่นี่พร้อมกันไปไม่ได้หรอกนะสิ่งที่จะเตือนพวกเราวันนี้คือหาเสียงมันเยอะแยะหมดไงไอ้เสนอว่าจะให้นะลองดูที่เป็นรัฐบาลมันให้ได้ไหม เนาะให้ได้ไหม ไม่ใช่ที่ผมให้ผมทำได้ที่ว่าผมพูดสิ่งที่ผมทำได้ไง ไอ้ที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้เนี่ยแล้วก็จะว่าไงถูกไหมในเมื่อเขาไม่พูดถึงกระเป๋าซ้ายไง เขาพูดถึงกระเป๋าขวาอย่างเดียวไงนะเพราะฉะนั้น นักบินก็ต้องมีประสบการณ์ผมอยู่กับนี้มาหลายหลายปีไปแล้วบางอย่างผมยอมรับว่ายังไม่สำเร็จวันนี้อายุจะ70แล้วนะเนี่ย เป็นนักบินค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะ แต่ยังมีสมรรถภาพอยู่ เพราะฉะนั้นนักบินคนแก่นักบินมีประสบภาพใช้ประโยชน์ตอนไหนได้ตอนที่มันเกิดวิกฤต อากาศแปรปรวนผันผวนจะไม่ค่อยตกใจเพราะเนี่ยชินแล้ว นะบังคับเครื่องบินได้ ถ้าเด็กๆอาจจะตื่นเต้นหน่อยอะไรหน่อยเพราะนั้นมันต้องไปด้วยกันนี่คือสิ่งที่เราต้องไปด้วยกันทั้งคนเด็กคนเล็กคนเฒ่าคนแก่คนชราคนทั้งหมดอ่ะนี่คือคนไทยทุกคนใช่ไหมเราต้องแบ่งว่าจะดูแลแต่ละชั้นยังไง
ลุงตู่อายุ 69 แล้วนะครับท่านผู้ชมฮะกำลังจะ 70 ปีนะครับก็ต้องมีกัปตันนะแล้วก็ต้องมีนักบินผู้ช่วย
อืม
ต้องมีทั้งคนแก่แล้วก็คนหนุ่มนะคละเคล้ากันไปเวลาเจออากาศแปรปรวนเนี่ยคนแก่เนี่ยจะมีประโยชน์เพราะมีประสบการณ์
ครับ
นะแล้วจุดสำคัญวันนี้ท่านนายกพูดถึงการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียที่ห่างหายไป 32 ปีท่านผู้ชมว่าตรงนี้สำคัญมากพอฟื้นกลับมานะฮะเม็ดเงินกำลังจะหลั่งไหลมาโดยทางซาอุดิอาระเบียนั้นก็ชื่นชมและคิดถึงแรงงานไทยมากๆนะฮะ
เขาต้องการอยากมาซาอุไปสมัครที่กระทรวงแรงงานแต่อยู่ต้องไปพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนนะวันนี้ส่งไปหลายพันแล้วนะเดือนละ 6-7 หมื่นนะทำอะไร ไปเป็นลูกจ้างพนักงานโรงงานขุดเจาะน้ำมันโอ้โหรับไม่อั้นนะแต่อยู่ต้องไปพัฒนาก่อน เขาต้องการพวกนี้กับพวกสายบริการนะ บริการ แพทย์พยาบาลดูแลคนแก่อะไรนะลองไปหาข้อมูลดูเปิดดูบ้างถ้าไปเปิดในเรื่องของอย่างอื่นมากเกินไปมันก็ปวดหัวเปิดเรื่องกระทรวงแรงงานมีการนโยบายในการเอาแรงงานต่างประเทศอย่างไรท่านไปอบรมแล้วเขารับรองให้แล้วเนี่ยเขารับไปหมดอะเนาะหลายประเทศจะได้แรงงานไทยเพราะขยัน แรงงานไทยเนี่ยขยันแต่ฉันรู้ว่าเธอก็คิดถึงบ้านลูกเมียก็รออยู่ใช่ป่ะต้องปลอดภัยแค่นั้นแหละ มีอะไรกัน แล้วเราซาอุเนี่ย เราไม่ได้คบกันมากี่ปี32 ปี แล้วใครทำให้คบมาได้อะ ก็ไอ้นักบินแก่คนนี้แหละ นักบินแก่ๆเนี่ยมันทำ30 กว่าปีไม่มีใครสนใจผมตั้งแต่ผมเป็นทหารแล้วผมไม่จะทำยังไงผมก็เชียร์รัฐบาล ก็โชคดีที่เรียบร้อยตอนนี้การไปลงทุนอีกหลายแสนของเขามาทุกมิติ นะเขารักประเทศไทยเขาชอบประเทศไทยเราต้องการเป็นพื้นที่ที่พักผ่อนพื้นที่ดูแลการท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ดูแล medical hub ด้วยเรื่องการดูแลเรื่องสุขภาพ วันนี้ไปดูที่กรุงเทพพอหลังโควิดมากันตึมเลยพวกอะไรตะวันออกกลางอะไรพวกนี้เพราะเราหมอเราดีเอาใจเขาดีทุกอย่างเขาพอใจ เราจะต้องเป็นศูนย์กลางเรื่องสุขภาพและวันหลังงานนี้จะกระจายไปลูกหลานของท่านมีงานทำทั้งหมดต้องมองภาพใหญ่ภาพกลางและภาพเล็กแล้วย้อนกลับไป
นี่ครับท่านผู้ชมฮะอันนี้คือจุดเดียวนะฮะนี่ยังอยู่กุดจับอยู่เลยนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ไปจุดที่2นะครับไปจุดที่2ก็คือไปที่หนองหานท่านผู้ชมฮะ
ครับ อืม
ท่านนายกก็ไปที่หนองหานนะครับแล้วก็ ท่านนายกก็ไปที่อำเภอเมืองจุดที่3นะครับ
ครับ
วันนี้เหนื่อยแล้ว
โอ้โห
วันนี้ใช้เวลาอยู่ที่อุดรธานีนะฮะโอ้โหความจริงอยากจะไปหลายอำเภอกว่านี้แต่เวลามันหมดซะแล้วเพราะว่า ก็เคลื่อนไปช้ามากนะฮะเคลื่อนไปช้ามาก แล้วก็ทุกคนก็ตื่นเต้นมากนะฮะโดยเฉพาะเลขรถของลุงตู่ทะเบียนรถนะฮะที่ลุงตู่ใช้ไป5559นะครับก็ทำให้วันนี้เลข59กับ55เกลี้ยงแผงเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม อืม
เกลี้ยงแผงรวมไปถึงหมายเลข22ด้วยเพราะลุงตู่บอกนะฮะลุงตู่บอกว่าคือยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้เลือกผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติกรุณาช่วยจำไว้หน่อยว่าสสที่สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาได้เบอร์อะไรจะกี่เขตกี่เบอร์ก็ช่วยเหมามาทั้งหมดแล้วอย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมเบอร์22เดี๋ยวจะไม่มีนายก <laughs> คือต้องเลือกเบอร์22ด้วยนะฮะ
เออ
ต้องเลือกเบอร์22ด้วยเดี๋ยวจะไม่มีนายกนะฮะนี่ครับโอ้โห นี่แล้วก็ลุงตู่พูดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมพูดมาเหนื่อยแล้วก็ขอให้ไว้ใจขอให้เชื่อมั่นลุงตู่คนนี้อย่าลืมลูกเขาหนึ่งคนนี้ด้วยหน้าตาก็พอดูได้นี่คือหน้าตาคนอีสานฮะที่เป็นผู้นำรัฐบาลในตอนนี้บัตรประชารัฐเขาไม่เรียกบัตรคนจนเขาเรียกบัตรลุงตู่นะเขาเรียกบัตรลุงตู่เราจะดูแลและจะพัฒนาให้โดยทำอย่างไรเพื่อนำไปกู้เงินด่วนฉุกเฉิน 10,000 บาทท่านผู้ชมฮะบัตรลุงตู่เนี่ยกู้ได้ฉุกเฉิน 10,000 บาทนะฮะอันนี้ไม่ผิดอะไรเพราะเป็นการหาเสียงซึ่งเป็นสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้แล้วไปกู้เงินหมื่นแล้วเอาเงินไป ผ่อนผันไม่ต้องเดือดร้อนและเราจะต้องเปิดกองทุนภาคประชาชนให้มากขึ้นมากขึ้นครับนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ